งามทุ่งสวรรค์งาม งามต้องระพี งามทุ่งแห่งนี้มีสายธารผ่านนานนิรันดร์ เพลงนี้ช่างเหมาะกับบรรยากาศตรงนี้มากๆเลยนะคะ มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนไม่ได้มีแต่ซากุระเมืองไทยหรือดอกชมพูพันทิพย์นะคะ ข้ามฝั่งไปจะมีทุ่งหญ้าสีทองยามหน้าแล้งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่ไร้ใบ ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรเหมือนกันนะคะ เขาสลัดใบนะคะ เดี๋ยวถ้าฝนตกเขาก็จะฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว หญ้าตรงนี้ก็จะแห้งตายไป หลังจากแห้งตายเมล็ดก็หล่นลงไป แล้วก็จะเกิดเป็นทุ่งหญ้าขึ้นมาใหม่ หน้าฝนก็คงจะเขียวชอุ่มสวยงามมากๆนะคะ แต่ยามหน้าแล้งแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ ดูเอาเถอะค่ะ สวยจริงๆเลย ปุยเมฆสดใสพริ้ว ปลิวในม่านครามนั้น เฉกเช่นสวรรค์สรรเป็นชั้นเป็นฉากเสน่หา ช่ำรักบูชาด้วยศรัทธา รักนิรันดร์ สวยเนาะ สวยมากๆ มีลมพัดเอื่อยๆนะคะ แต่วันที่ไปนี่แดดร้อนมากๆ ขอบอกพี่น้อง แต่ร้อนยังไงก็ทนนะคะ เพื่ออยากได้ภาพสวยๆนะคะ พลันทุ่งสวรรค์โรย โรยด้วยระวี ธารที่อิ่มนาทีนี้แห้งเหือดละเหยพลัด มันแห้งมันโหยหายคล้ายลมพรายพัดใจฉัน ขาดเธอเปรียบชีวัน ฉันสิ้นสวาทขาดใคร ตาย ฉันคงตายอย่างเดียวดาย และเดียวแด่ ฉันมิเคยรู้ ใครรั้งเธอแรมร้างลา ฉันมิคิดใฝ่ฝันหา ความหวังมลายผันแปร ฉันรู้เพียงฉัน สิ้นแล้วสิ้นไปทุกอย่าง พลิกโลกควานหาเธอ มันมืดและอ้างว้าง ตรงนี้มีไข่นกสามฟองด้วยนะคะ แต่ฉันยังหวังรอ เธอจะหวนคืน กลับเป็นมิ่งขวัญยืนของคนเก่าโดยทุกทาง มาสิมารับรู้ฉันอยู่อย่างทุกข์หม่นหมาง อย่าเลยอย่าอำพราง เธอเองก็เศร้าอย่างฉัน สุขฟื้นคืนพลันหากสวรรค์นี้มีเธอ ดูเลยค่ะ สวยงามมาก ตรงนี้ก็มีต้นหมากด้วย อากาศร้อนขนาดไหนก็บ่ยั้นนะคะ เพราะว่าวิวสวยขนาดนี้นะ อีกฝั่งก็จะเป็นชมพูพันทิพย์เห็นไหมคะ ฉันมิเคยรู้ ใครรั้งเธอแรมร้างรา ฉันมิคิดใฝ่ฝันหา ความหวังมาหลายพันแปร ฉันรู้เพียงฉัน สิ้นแล้วสิ้นไปทุกอย่าง พลิกโลกควานหาเธอ มันมืดและอ้างว้าง แต่ฉันยังหวังรอ เธอจะหวนคืน กลับเป็นมิ่งขวัญยืนของคนเก่าโดยทุกทาง มาสิมารับรู้ฉันอยู่อย่างทุกข์หม่นหมาง อย่าเลยอย่าอำพราง เธอเองก็เศร้าอย่างฉัน สุขฟื้นคืนพลันหากสวรรค์นี้มีเธอ สุขฟื้นคืนพลันหากสวรรค์นี้มีเธอ
อันนี้ถ่ายแค่เดินไปสองคนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
มาดูอะไรนี่เมื่อกี้ที่เราเดินผ่านไปนกบินไป ปรากฏว่ามาดูมีรังนกอยู่ตรงนี้ มีไข่สามฟองอะพ่อ ไม่รู้ว่านกอะไรนะคะ นี่ เมื่อกี้แม่เขาบินออกไป มีไข่อยู่หนึ่งสองสาม ใกล้ๆหน่อย นี่เลย แม่เขาก็อยู่แถวนี้แหละ เนี่ยตรงนี้เป็นป่าหญ้าทุ่งสวันนาแบบสวยมากๆเลย เราจะกลับไปที่เดิมแล้ว ตั้งวิดีโอทิ้งไว้ตรงโน้นนะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะ เจอไข่นกสามฟองค่ะ ตรงนี้ ดูเลย คล้ายทุ่งหญ้าสวันนาเลยอะ บรรยากาศดี ดูเลยค่ะ ว้าวเลย นี่เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่เมืองฝรั่งหรือเมืองนอก เป็นอย่างนี้เลย ว้าวสุดๆ หมากอะ หมากสุกสวยๆเลย